สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะวันนี้ดิฉันเดินทางมาที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมาที่นี่เพื่อนำดูเรื่องราวของศิลปะต่างๆนะคะซึ่งก็มีความสวยงามแต่สำหรับส่องธรรมแล้วยังคงมีเรื่องราวดีๆเริ่มต้นกันที่อะไรนั้นติดตามตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
รักชาติ รักพระพุทธศาสนา รักพระมหากษัตริย์ ด้วยสุจริตกาย สุจริตวาจา สุจริตใจ บ้านหมู่คณะเมือง เป็นสุข ธรรมะสัจธรรมขาดในที่ใด บ้านหมู่คณะเมืองประเทศชาติเดือดร้อน บัดนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ติดตามรายการส่องธรรมวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร คำว่ารักในที่นี้ รักชาติ รักแผ่นดินที่อาศัย พึ่งพระบารมีร่มโพธิสมภาร รักขนบประเพณีวัฒนธรรมของชาติ รักกฎหมายของชาติที่วางไว้ ผิดถูกชั่วดีกฎหมายเป็นเครื่องตัดสิน กฎหมายเป็นดวงใจของชาติ บัดนี้ รากหญ้ารากดินน่าเวทนา อะไรเกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะความร้อนอบอ้าว ต้นผักต้นหญ้าต้นข้าวกล้า แห้งเฉา แล้วอย่างนี้ เราว่าประเทศชาติเจริญได้อย่างไร เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้า แล้วผักยีลาปิดหลัง แล้วตอนนี้ธรรมชาติเกิดพิษเกิดภัย เทคโนโลยีมากมาย และบอกว่าการประกอบสัมมาชีวะในประเทศชาติรุ่งเรือง แต่มันไม่ใช่ของคนไทย คนไทยต้องรับมวลสาร เป็นพิษ ภัยธรรมชาติเป็นพิษน้ำเสีย ในคลองมีน้ำแต่น้ำก็ชุ่มฉ่ำด้วยความเสียหาย อาบไม่ได้ใช้ไม่ได้ แล้วจะว่าเจริญได้อย่างไร แล้วข้าว กระสอบหนึ่งเท่าไรแล้ว ตั้งพันเศษ นี่หรือความเจริญของชาติ เพราะเราหลง ความเจริญที่ ไม่มีสติ ความเจริญที่ขาด การประมวล
เครื่องหอมทาพื้นต้องราดด้วยดินหอมหลวงพ่อยอมเริ่มเสาะหา แม่โชคดีมีประปาผุดขึ้นมา จากบาดาลหลวงพ่อสาย ไม่รอช้า เกณฑ์
บัดนี้ ท่านติดตามรายการ วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย ได้ชักชวน พากันมาลอดโบสถ์หลังนี้ เมื่อน้ำท่วมก็ขอพรยกขึ้น หนุนพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี โบสถ์หลังนี้ เรียกว่าหนุน อุโบสถหนุนพุทธคุณธรรมคุณ แล้วท่านปิดทองพระพุทธรัตนนวเก้าราศี หนุนบารมี เสริมสิริเสริมราศีของตนไว้ ขอท่าน ประชาชนทุกประชาชนทุกผู้ทุกคน ให้รู้จักหลักเพียงพอและพอเพียง แล้วท่านจะมีความสุขจะชนะหมู่มารทุกการทุกเมื่อด้วยเถิด
โลกมนุษย์
ไม่เพียงแต่วัดเท่านั้นนะคะที่รายการของเราจะเดินทางไป แต่การที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของศิลปะไทยที่ทรงคุณค่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่ทีมงานส่องธรรมนั้นจะนำเสนอเป็นประจำ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ รัตมณีกังวานไกล สวัสดีค่ะ